สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามมาตรฐานอาชีพด้านทักษะความเข้าใจและการใช้ดิจิตอล Digital Literacy ในหัวข้อพื้นฐานการทำงานของอินเทอร์เน็ต หลักพื้นฐานเกี่ยวกับเว็บไซต์ อินเทอร์เน็ต คือการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่จำนวนมากเข้าด้วยกัน โดยมีข้อกำหนดว่าทุกเครือข่ายที่มีการเชื่อมต่อถึงกัน จะต้องอยู่ภายใต้มาตรฐานการเชื่อมต่อหรือโปรโตคอลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานบนเครือข่ายนี้โดยเฉพาะ ซึ่งโปรโตคอลของอินเทอร์เน็ตเราเรียกว่า TCP/IP TCP/IP มาจากคำว่า Transmission Control Protocol Internet Protocol เครื่องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต iPad หรือสมาร์ทโฟนที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน จะสื่อสารกันได้ จะต้องมีรูปแบบภาษากลางที่ใช้ในการสื่อสาร เราเรียกว่าโปรโตคอล ในระบบอินเทอร์เน็ตนั้น จะใช้ภาษาสื่อสารมาตรฐานที่เรียกว่า TCP/IP เป็นภาษาหลักในการสื่อสารกัน ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ชนิดใด ก็จะสามารถสื่อสารกันในระบบอินเทอร์เน็ตได้ อย่างเช่นเราเป็นคนไทย หากจะติดต่อสื่อสารกับคนจีน เราก็จะต้องมีภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางที่ใช้ในการสื่อสาร IP address คือหมายเลขประจำเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในระบบเครือข่ายที่ใช้โปรโตคอลแบบ TCP/IP ทำให้เราสามารถบอกได้ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ตั้งอยู่ที่ใด ซึ่งในระบบเครือข่ายเดียวกัน ตัวเลข IP address นี้จะไม่สามารถซ้ำกันได้ อย่างเช่น หน่วยงานหนึ่งมีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่ 4 เครื่อง ทุกเครื่องจะมีหมายเลข IP address กำกับไว้ หากข้อมูลจะมีการส่งออกไปยังโลกภายนอก ก็จะต้องผ่านเกตเวย์ซึ่งก็จะมีหมายเลข IP address เช่นกัน และไปสู่ระบบเครือข่ายอื่นๆ ซึ่งระบบเครือข่ายอื่นๆ ก็จะมีหมายเลข IP address นี้เช่นเดียวกัน สำหรับ ISP หากเราใช้บริการอินเทอร์เน็ต เราจำเป็นที่จะต้องมีผู้ให้บริการ ISP มาจากคำว่า Internet Service Provider หรือผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนั่นเอง โดยหน่วยงานนี้จะให้การเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขององค์กร บริษัท เข้ากับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั่วโลก ในปัจจุบันเรามีผู้ให้บริการ ISP หลาย ผู้ให้บริการ เราสามารถจะเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของเรา World Wide Web เป็นการให้บริการในรูปแบบหนึ่งของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยจะมีคำสั่งที่ใช้ในการเรียกหน้าเว็บเพจต่างๆ ที่อยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้ขึ้นมาแสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ โดยข้อมูลที่อยู่บนเว็บ เราจะเรียกว่า Hypertext จะมีทั้งข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ภาพวิดีโอ แสดงผลออกมาเราจะเรียกว่าเพจ โดยในเพจนี้จะมีการเชื่อมโยงหรือลิงก์ด้วยข้อความหรือรูปภาพไปยังเอกสารอื่นได้อย่างอิสระ สำหรับตัวอย่างภาษา HTML จะเป็นภาษาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเขียนให้เกิดการแสดงผลผ่านเว็บไซต์ จะมีตัวอย่างที่เป็นภาษาที่เข้าใจยากสำหรับผู้ที่ไม่เคยศึกษา เว็บเบราว์เซอร์คืออะไร เว็บเบราว์เซอร์คือโปรแกรมที่ใช้สำหรับเปิดเว็บเพจหรือรับส่งข้อมูลตามที่เครื่องลูกข่ายร้องขอ เมื่อเราเข้าสู่อินเทอร์เน็ต การแสดงผลข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ต จะอยู่ในรูปของเอกสาร HTML ซึ่งไม่สามารถที่จะแสดงผลข้อมูลออกมาได้โดยตรง จะต้องใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เป็นตัวกลางที่ทำหน้าที่แปลงคำสั่ง แล้วแสดงผลคำสั่งให้ออกมาเป็นรูปภาพ เสียง และข้อมูลต่างๆ อย่างตัวอย่างนะครับ เราจะเห็นได้ว่า เราจะมีโค้ดภาษา HTML อยู่ ซึ่งเราไม่สามารถจะเห็นผลลัพธ์ในการแสดงผลนี้ได้เลย เราจำเป็นที่จะต้องผ่านเว็บเบราว์เซอร์ จึงจะแสดงผลตามคำสั่ง ที่ผู้พัฒนาได้สร้างขึ้นมา ตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน Google Chrome เป็นของบริษัท Google Microsoft Edge จะแถมมากับ Windows 10 Mozilla Firefox หากใครใช้ iPhone iPad ก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Safari หรืออีกตัวหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือ Opera URL คืออะไร URL ย่อมาจาก Universal Resource Locator คือรายละเอียดที่อยู่ที่สามารถจะนำทางไปยังเว็บไซต์นั้นๆได้ สมมุติ เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งก็เปรียบเสมือนบ้านที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง Domain Name คือชื่อบ้านหลังนั้น ส่วน URL ก็คือเส้นทางที่จะพาไปบ้านหลังนั้น โดย URL จะประกอบไปด้วย ส่วนของชื่อโปรโตคอล เช่น HTTP หรือ HTTPS ตามด้วยชื่อโดเมนของเรา เช่น Google ตามด้วยนามสกุลต่อท้าย เช่น .com .net .co.th เว็บไซต์ โฮมเพจ เว็บเพจ คืออะไร หลายคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตคงคุ้นเคยกับคำศัพท์ทั้ง 3 คำนี้ แต่ก็คงมีบ้างที่ยังสับสนว่าอะไรคือเว็บเพจ อะไรคือเว็บไซต์ อะไรคือโฮมเพจ คำศัพท์ทั้ง 3 คำนี้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เว็บไซต์คือชื่อเรียกของโดเมนเนมนั้นๆ เช่น facebook.com google.com โดยภายในเว็บไซต์จะมีหน้าโฮมเพจจำนวนหนึ่งหน้าและเว็บเพจหลายๆหน้ารวมกัน โฮมเพจคือคำที่ใช้เรียกหน้าแรกของเว็บไซต์ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเมนูต่างๆ และเรื่องราวต่างๆ คล้ายกับหน้าปกนิตยสารหรือสารบัญ ดังนั้นหากเราออกแบบหน้าโฮมเพจให้สวยงามและน่าสนใจ โอกาสที่ผู้ชมจะแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนโฮมเพจของเราก็จะยิ่งมากตามไปด้วย เว็บเพจคือคำที่ใช้เรียกหน้าเอกสารต่างๆ ที่อยู่ในรูปแบบไฟล์ HTML Hypertext Markup Language เปรียบเสมือนหน้ากระดาษ ซึ่งแต่ละหน้าก็จะมีเรื่องราว มีข้อมูลต่างๆ มีการเชื่อมโยง ทำให้เราสามารถคลิกไปที่หน้าใดของโฮมเพจก็ได้ รูปแบบของเว็บไซต์จะมีอยู่ 2 แบบ คือแบบ Static Website และ Dynamic Website Static Website คือเว็บไซต์ที่สร้างด้วยภาษา HTML ธรรมดา และบันทึกไฟล์เป็นนามสกุล HTML เนื้อหาข้อความ รูปภาพในหน้าเว็บเพจจะเป็นไปตามที่เราเขียนกำหนดไว้ เว็บประเภท Static จะไม่ค่อยมีการอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลบ่อยๆ Dynamic Website คือเว็บไซต์ที่หน้าเว็บสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้เองโดยไม่ต้องเขียนแต่ละหน้าเว็บ เช่น กระดานขาว ระบบสืบค้นข้อมูล เว็บไซต์ประเภท Dynamic จะถูกเขียนขึ้นโดยภาษาสคริปต์ เช่น PHP ASP.NET JSP เป็นต้น ในการสร้างไฟล์เอกสารก็จะมีนามสกุลตามภาษาที่ใช้ เช่น .php .asp เว็บไซต์แบบ Dynamic จะมีการติดต่อกับฐานข้อมูลเพื่อบันทึก หรือนำข้อมูลจากฐานข้อมูลขึ้นมาแสดงผลเป็นหน้าเว็บเพจ สำหรับตัวอย่าง Static Website ก็คือเว็บที่มีรูปแบบตายตัว ไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ มีการแสดงผลที่เรียบง่าย ใช้ภาษา HTML ในการสร้าง ไม่สามารถเพิ่มข้อมูลผ่านหน้าเว็บได้ และแสดงผลได้อย่างรวดเร็ว สำหรับตัวอย่าง Dynamic Website สามารถสืบค้นข้อมูลได้ มีระบบสมาชิก มีระบบแอดมิน หน้าเว็บมีการเปลี่ยนแปลงสม่ำเสมอ ใช้ภาษาที่เป็นสคริปต์ในการสร้าง มีระบบข่าวสารอัตโนมัติ กระดานสนทนาเป็นต้น องค์ประกอบการนำทางที่ใช้ในเว็บไซต์ ในแต่ละเว็บจะมีระบบนำทาง เราเรียกว่าเครื่องมือนำทางหรือ Navigation จะนำการเชื่อมโยงไปตามเว็บเพจต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าถึงเนื้อหาได้อย่างรวดเร็ว และไม่ต้องเกิดความสับสนในการเยี่ยมชมเว็บไซต์ เครื่องมือนำทางเปรียบเสมือนเมนูของเว็บไซต์นั่นเอง องค์ประกอบของระบบนำทางเว็บไซต์ จะมีเครื่องมือนำทาง คือเครื่องมือที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงไปยังหน้าเว็บเพจต่างๆของเว็บไซต์ ตามที่ผู้พัฒนาเว็บไซต์กำหนด จะแบ่งได้เป็นเมนูหลัก เมนูหลักจะนำทางไปยังหน้าต่างต่างๆของเว็บไซต์ ในลักษณะการเชื่อมโยงที่เป็นแบบข้อความหรือรูปภาพก็ได้ เมนูเฉพาะกลุ่ม เป็นเมนูที่เชื่อมโยงเว็บเพจปัจจุบันกับเว็บเพจอื่น ภายในกลุ่มย่อยที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกัน เครื่องมือเสริม เป็นเครื่องมือสำหรับเสริมการทำงานของเมนู มีได้หลายรูปแบบ เช่น ช่องค้นหา เมนูแบบ dropdown หรือแผนผังเว็บไซต์ เป็นต้น องค์ประกอบที่ 2 เครื่องมือบอกตำแหน่ง คือเครื่องมือที่แสดงตำแหน่งว่าขณะนี้เราอยู่ในตำแหน่งใดของเว็บไซต์ หัวข้ออะไร หมวดหมู่อะไร สำหรับเนื้อหาต่อมาเป็นเรื่องของเมาส์และประเภทการคลิก เมาส์เป็นอุปกรณ์นำเข้าข้อมูลเช่นเดียวกับคีย์บอร์ด ทำหน้าที่เลื่อนเคอร์เซอร์หรือสัญลักษณ์ตัวชี้เมาส์ Mouse Pointer บนจอ การที่เราใช้เมาส์จะทำให้เกิดความสะดวกในการใช้งานมากกว่าแป้นพิมพ์ โดยหน้าที่ของเมาส์มีดังนี้ 1. เลือกคำสั่งต่างๆบนเมนู 2. ใช้เลื่อนไอคอนต่างๆ 3. ปรับเปลี่ยนขนาดของหน้าต่างการทำงาน 4. เริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม และ 5. เลือกออปชันต่างๆ ประเภทของการคลิก 1. คลิก คือการกดเมาส์ปุ่มซ้ายหนึ่งครั้ง จะมีเสียงดังคลิกขึ้น เราปล่อยอย่างรวดเร็ว การคลิกมีจุดมุ่งหมายเพื่อเลือกคำสั่งหรือเลือกส่วนต่างๆในโปรแกรม 2. ดับเบิลคลิก คือการกดเมาส์ปุ่มซ้ายติดกัน2ครั้งอย่างรวดเร็ว ใช้เพื่อเปิดโปรแกรมที่เราเลือกขึ้นมา 3. ลากแล้วปล่อย คือการเลื่อนตัวชี้เมาส์ไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของไอคอน หรือคำสั่งที่ต้องการแล้วกดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้ จากนั้นเลื่อนเมาส์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการแล้วปล่อยเมาส์ 4. คลิกเมาส์ปุ่มขวา คือการคลิกเมาส์ที่ปุ่มขวาหนึ่งครั้ง ใช้เพื่อเปิดเมนูย่อยขึ้นมาเพื่อเปิดเมนูในโปรแกรมที่อยู่ใน Windows สำหรับเนื้อหาที่ผมได้รับผิดชอบมีเพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ